เหตุการณ์จะเลวร้ายไปมากกว่านี้ พ่ออยากให้เปาโลไปช่วยพวกเขา
มันจะมีภาพยนตร์บางเรื่องที่แค่ขึ้นชื่อผู้กำกับ และเครดิตของเขามาเราก็รู้สึกสนใจหรือปักธงเอาไว้แล้วว่าจะต้องดูหนังของเขาแน่ๆสำหรับเราเองที่อาจจะไม่ได้รู้สึกพิเศษกับหนังผีไทยนักโดยเฉพาะกับหนังผีตามขนบดั้งเดิมที่ฉายกันมาหลายต่อหลายปี ชื่อของพี่คุ้ย-ทวีวัฒน์ วันทา ผู้กำกับแฟรนไชส์หนังผีพันล้านอย่างธี่หยด 1 และ 2 เป็นดั่งพระผู้มาโปรดที่มาปลดเปลื้องความติดค้างในใจบางอย่าง และทำให้เรารู้สึกสนใจหนังผีในแนวทางใหม่ๆมากขึ้นเพราะเราค่อนข้าง enjoy กับธี่หยด 2 มากๆยกให้เป็นหนึ่งในหนังผีที่ชอบสุดในชีวิตกันเลย พอมาท่าแร่ การโปรโมทโดยบนชื่อของพี่คุ้ยก็ค่อนข้างได้ผลกับเรามาก เพราะมันดึงให้เรารู้สึกสนใจมันได้ก่อนจะทวีความอยากดูมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเริ่มหาข้อมูลและพบว่าหนังเรื่องนี้น่าจะนำความ contrast บางอย่างที่น่าสนใจมาสู่แวดวงหนังผีไทย คือแค่เอาบาทหลวงมาไล่ผีชาวบ้านก็ว้าวประมาณหนึ่งแล้ว แต่เราสนใจเหลือเกินว่าหนังจะ blend ทุกอย่างให้เข้ากันยังไง หรือจะมีทางลงอย่างไร ซึ่งหลังจากภาพยนตร์จบลงเราพบว่าภาพยนตร์มีจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากเรียกร้องมันมากกว่านี้ในหลายๆ จุดเพื่อความสมบูรณ์ที่มากขึ้น แต่ขณะเดียวกันหลายๆ ฉากหลายๆ ซีนก็มีความใหม่และพิเศษมากพอที่จะทำให้เกิดความรู้สึกล้นปรี่และอยากเอาใจช่วยให้มันทำเงินเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จ แม้ว่าจริงๆ ตัวหนังจะประสบความสำเร็จในเป้าประสงค์ของตัวมันเองไปแล้วก็ตาม เรื่องย่อของท่าแร่คิดว่าหลายๆ คนน่าจะเคยผ่านตากันบ้างแล้วกับการเป็นชุมชนคาทอลิกขนาดใหญ่ในไทยที่ยังคงมีประเพณีหรือพิธีกรรมโบราณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต วันหนึ่งเกิดผิดธรรมชาติขึ้นกับคนในหมู่บ้าน แม่เมืองโสภาหมอเหยาคนดังของหมู่บ้านจึงเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ โดยที่ทางศาสนจักรก็ส่งบาทหลวงเปาโล ซึ่งถือว่าเป็นบาทหลวงผู้เชี่ยวชาญการจัดการเรื่องเหนือธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่เพียง 28 คนทั่วประเทศเข้ามาจัดการด้วยเช่นกัน โดยไม่อาจรู้เลยว่าเหตุการณ์นี้จะตึงมือพวกเขาขนาดไหน สิ่งที่ชอบมากๆของท่าแร่ก็คือการที่มันเป็นหนังผี โดยที่ผีในเรื่องเป็นผีที่อยู่ในตำนานพื้นบ้าน เป็น folklore ที่มีเรื่องเล่ารองรับในตัวมันเอง ไม่ใช่แค่ผีตาสีตาสาที่ถูกฆ่าแล้วต้องแค้น การนำเรื่องราวพื้นบ้านมาปรับใช้ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่อผู้ชมในหลายระดับ คือคนที่ไม่รู้จักก็จะสงสัยว่านี่คืออะไร แต่หากใครที่เคยฟังมาบ้าง หรือได้ยินผ่านรายการเรื่องเล่าผีๆซึ่งบูมในโลกออนไลน์ไทยอย่างมากในตอนนี้ ก็จะเริ่ม get มากขึ้นว่าผีตนนี้น่าจะทำอะไรได้บ้าง หรือมีฟังก์ชันยังไงบ้าง ผู้ชมจะได้คิดตามไม่มากก็น้อย ไม่ใช่แค่วิญญาณแค้นที่ตามจองเวรตัวเอกไม่เลิกรา เรื่องที่ชอบอีกอย่างคือการให้คำตอบของหนังต่อคำถามที่ว่าตัวตนจากความเชื่อที่ต่างกันจะใช้วิธีของต่างความเชื่อมาจัดการได้ไหม ซึ่งวิธีการที่ท่าแร่ใช้นั้นไม่ซับซ้อนแต่มีประสิทธิภาพทั้งในการให้คำตอบ และช่วยดำเนินเรื่องราว โดยการอนุมานเอาว่าทุกเรื่องผีมันคือเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือพูดภาษาบ้านๆว่า ผีก็คือผี และการจะไล่หรือกำจัดก็คือการหยิบยืมพลังประเภท Divine Power หรืออาจจะเป็นพลังรูปแบบเดียวกันแต่สูงชั้นกว่ามาใช้ ซึ่งนั่นนำมาสู่หลายๆ ฉากในองก์ที่ 3 ซึ่งค่อนข้างทำได้น่าประทับใจมากทีเดียว ท่าแร่ยังสามารถถ่ายทอดความเป็นพหุวัฒนธรรมของตัวชุมชนได้เป็นอย่างดี แม้จะต่างความเชื่อแต่ก็อยู่ร่วมกันได้ ใช้ชีวิตกันแบบอะลุ่มอล่วยไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่มีการตัดสินว่าความเชื่อของใครที่ถูกต้องหรือใครดีกว่าใคร ทุกความเชื่อสามารถเกิดผลหากปฏิบัติชอบหรือศรัทธาจนมากพอ ไม่เท่านั้นตัวหนังยังไม่เลือกใช้ setting ย้อนยุค แต่เลือกยุคปัจจุบันไปเลย ดังนั้นแม้อาจจะเป็นชุมชนที่อยู่ไกลจากตัวเมือง แต่โทรศัพท์มือถือหรือการไลฟ์สดรวมไปถึงการถ่ายคลิปต่างก็ยังรากซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเหล่าตัวละครแล้ว และหนังยังมีฉาก tie-in สินค้าด้วยไอเดียที่เจ๋งเลยผู้ชมได้ยิ้มและไม่ประดักประเดิดจนเกินไป อีกอย่างที่ดูเป็นความตั้งใจของผู้กำกับแต่เราชอบมากๆ ก็คือการพยายามวางสิ่งของหรือคนที่มีความ contrast ต่อกันในความคิดของผู้ชมไว้ในเฟรมเดียวกันบ่อยมากๆ และผู้ชมจะมีความคิดอยู่ตลอดว่ามันจะ work จริงเหรอ ก่อนจะทำให้เห็นว่าถึงจะต่างกันก็เข้าขากันและเกิดความ work ได้ มีฉากหนึ่งช่วงท้ายเรื่องที่เป็นการรวมอะไรเหล่านี้ไว้ในซีนเดียว แต่surreal สุดๆ มันอาจเป็นซีนสั้นๆ แต่นี่คือ magic moment ในหนังของผมเลย นอกจากนี้เหล่า cast นักแสดงก็สุดโหด รวมมาแต่ยอดฝีมือทั้งนั้นตัวหนังยังแอบหยอด moment ระหว่างบาทหลวงกับแม่เมืองโสภาเอาไว้พอหอมปากหอมคอ อยู่ในปริมาณพอเหมาะมันบางจนอาจไม่คิดอะไร แต่ถ้าเป็นชาวสมองไหลก็จะ detect เจอได้ไม่ยากเช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้ท่าแร่กลายเป็นหนังผีไทยรสชาติแบบใหม่ ที่แม้อาจจะยังมีบางเรื่องที่ไม่ลงตัวเช่นว่าช่วงเฉลยมันง่ายไป ไม่มีชุดข้อมูลพอให้คนคิดตาม หรือรายละเอียดเยอะเกินจนผู้ชมตามไม่หมดเก็บไม่ทัน ท่าแร่ยังคงเป็นหนังผีที่พิเศษมากๆสำหรับในรอบหลายปีมานี้ จะไปเทียบกับธี่หยดก็คงไม่แฟร์นัก เพราะหนังคนละ mood และท่าแร่จริงจังในตัวเองพอสมควร ทั้งมันอาจจะไม่ใช่หนังผีที่เน้นความน่ากลัวขั้นสุด แต่ก็ยังพอมีฉากชวนเหวอและทดแทนด้วยความสนุกรสใหม่ที่ไม่อาจหาได้จากหนังผีไทยเรื่องไหน
ต้นเมอเมืองตาแม่เมอเมือง
ท่านมิคาเอลอัตรทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และจงเป็นที่คุ้มกันจากเล่ห์กลของปีศาจ
เจ้าทิมซุ่มสูแล้ว
ขอแค่เฮามีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าเพิ่นสิซอยให้เฮารอด ในนามของพระบิดา พระบุตรและพระจิต ข้าขอสั่งให้เจ้า จงสูญสลายและดับสิ้นไปจากโลกนี้
กูเยอะกินนี่นี่